สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูน้องทองเพชรนะคะ มาขึ้นบ้านใหม่ของพลายบุญครองนะคะ วันนี้ทองเพชรแต่งตัวสวยมากเลยนะคะ อยู่กับพี่ มงคลนะคะ แล้วก็พี่ทองแม่ทองกาวนะคะ อยู่กับซุ้มเขียวด้วยนะคะ นี่ค่ะคนซุ้มเขียวนะคะ บัวบานแซมสันขอนเมือง นี่นะคะ มาด้วยนะคะ วันนี้น้องช้างหลายเชือกมากเลยนะคะ วันนี้ ดูนะคะ น้องช้างแต่ละเชือกนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่นะคะ ขึ้นบ้านใหม่อยู่นะคะ วันนี้คนเยอะมากเลย น้องช้างก็เยอะมากเลยนะคะ ดูนะคะ พี่บัวบาน ขวัญเมือง เจ๊ไพบูลย์เจ๊ลำพูน แล้วก็สาวกะละมังนะคะ อยู่ด้วยกันกับน้องทองเพชรนะคะ อุ้ยชื่นใจวันนี้เจ้าของชื่นใจแต่งตัวหล่อมากเลยนะคะ ชื่นใจนะคะ น้องทองเพชรชอบกล้วยมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องทองเพชรจะไม่กินหญ้านะคะ เห็นกล้วยไม่ได้เลยนะคะ กินอย่างเดียวเลยนะคะ กินอย่างเดียวเลย พี่บัวบานก็ กินกล้วยกินหญ้า กินอย่างอร่อยเลยนะคะ วันนี้นะคะ ดูนะคะน้องช้างอู้สาวกะละมัง สาวกะละมังกินอย่างอร่อยเลยนะคะ สาวกะละมัง สงสัยอร่อยมาก เลยนะคะ น้องทองเพชรก็หากล้วยอย่างเดียวเลยนะคะ น้องทองเพชรนะคะ สงสัยอร่อยมากเลยนะคะ คือกล้วยนะคะ เพราะว่าอ้อยกินทุกวันเลยนะคะ กล้วยยังไม่ค่อยได้กินนะคะ น้องตากำลังเอากล้วยให้ น้องทองเพชรกินนะคะ ดู เจ๊ไพเจ๊ลำ เจ๊ไพบูลย์เจ๊ลำพูนนะคะ สงสัยไม่ค่อยกินหญ้านี่ กินอย่างเดียวเลยนะคะ สาวกะละมังก็ถือกะละมังไปตลอดเลยนะคะ สาวกะละมัง ไปไหนต้องมีกะละมังนะคะพกติดตัวไปด้วยนะคะ นี่นะคะ โบโบสาวกะละมังสวยมากโบ พี่ขวัญเมืองก็หากล้วยอย่างเดียวเลย เหมือนน้องทองเพชรเลย พี่ขวัญเมือง บัวบานก็หากล้วยโอ้โหบัวบานบอกว่า ผมไม่กินกล้วยครับ กล้วยเยอะแล้วครับ เอาไปให้น้องทองเพชรเลย
น่ารักมากๆเลยรูปหล่อเลย
ดูนะคะน้องช้างแต่ละเชือก
สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีนะคะ
วันนี้คนเยอะแยะมากเลยนะคะตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่นะคะ โดยคุณตานะคะ กำลังทำพิธีขึ้นบ้านใหม่อยู่นะคะตอนนี้ น้องนโมก็มาด้วยนะคะน้องนโมค่ะมาด้วยค่ะดูนะคะแต่งตัวสวยมากเลยนะคะ
น่ารักมากๆเลยคุณแม่จ๋า น่ารักมากๆเลย
อู้บัวบานบอกว่าผมอยากกินอ้อย ผมหิวมากเลยอ้อยอ้าวสาวกะละมังเดินมาอะไรอีกเนาะนี่สาวกะละมัง
ให้
จะไปไหนเนาะสาวกะละมังจะไปไหนคะ หากล้วยอย่างเดียวเลยสาวกะละมัง
ลูกบัวบาน
ดูสองเพชร
มาซะหล่อเลยจ้าลูกบัวบานมาซะหล่อเลยค่ะคุณแม่จ๋า
อ้อยลำหนึ่งนะคะขึ้นสองเชือกนะคะ พี่มงคลกับน้องทองเพชรนะคะ โรงงานอดบดอ้อยมาแล้วนะคะโรงงานบดอ้อยมาแล้ว
พี่พี่แม่แม่เขาบังลูกบัวบานแล้วนู่น เขาหนีไปแล้ว
สาวกะละมังก็โอ้เดินใหญ่เลยนะคะสาวกะละมังเดินหากล้วยนะคะเพราะว่า
เขาหนีไปแล้ว ดูดิคะหล่อมากกว่าเพื่อนเลยดาราดัง
ถือกะละมังมาด้วยนะคะ สงสัยจะเอากล้วยใส่กะละมังนะคะแต่กล้วยหมดแล้วนะคะ
กล้วยหมดเหลือแต่อ้อยกับหญ้านะคะน้องช้าง
เหลือแต่อ้อยกับหญ้า น้องทองเพชรก็กินอย่างเดียวเลยน้องทองเพชร
เดี๋ยวสับปะรด
โรงงานบดอ้อยอ้อยอย่างเดียวเลยนะคะ
ไอ้นี่เขาพกเขาพกกะละมังมาห่อกล้วย
ไปทางไหนอีกเนาะน้องช้างจะไปไหนเนาะนี่ พี่บัวบานกินอ้อยอีกแล้วกินหญ้าอีกแล้ว สงสัยอร่อยมากเลย
น่ารัก
ดูนะคะดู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 สาวกะละมังนะคะอู้หากล้วยอย่างเดียวเลยนะคะสาวกะละมังเดินหากล้วยผมหนูหนูชอบแบบนี้หนูชอบกล้วยจังเลย พี่บัวบานไม่กินเดี๋ยวหนูกินเองนะ หนูกำลังอร่อยกล้วยเลยพี่ดูค่ะพี่บัวบานนะคะ จับปากแล้วจับปาก เนาะ สาวกะละมังแล้วนะคะสาวกะละมังได้อะไรกินเนาะนี่กินอย่างเดียวเลย ทองเพชรทองเพชรผ้าปกตาแล้วทองเพชร ทองเพชรผ้าปกตาแล้วน้องทองเพชร อ้าวมาแล้วสาวกะละมังสงสัยจะมาขอขอกล้วยอีกแล้ว สาวกะละมังมาขอกล้วย ขอกล้วยกล้วยหมดแล้วสาวกะละมังโอ้ดูสิเอาไปแล้วนะคะสาวกะละมังมาแล้ว หันหน้ามาเลยสาวกะละมัง จะมาขอกล้วยไปกินอีกแล้วนี่ สงสัยหิวกล้วยแล้วสาวกะละมัง ดูนะคะโอ้ยเดินไปเดินมาแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะเดินไปไหนนะคะ มาหาพี่บัวบานอีกแล้ว เด็กกวนมาแล้วนะคะเด็กเด็กชุ้งเขียวมาแล้วนะคะเยอะมากเลยนะคะนี่บัวตุมบัวลอยมาด้วยนะคะ วันนี้เจ้าบัวหิมะก็มาด้วยค่ะวันนี้ค่ะ ดูน้องมงคลกินอย่างเดียวเลยน้องมงคล โอ้สาวกะละมังก็เดินอย่างเดียวเลยสาวกะละมัง ดูน้องช้างแต่ละเชือกนะคะวันนี้นู้ยน้องเพิ่มพูนไปอยู่ข้างหลังแล้วนะคะน้องเพิ่มพูนนะคะ ไปอยู่ด้านหลังแล้วอยู่กับน้องช้างอยู่กับพี่ช้างนะคะอยู่ด้วยกันนะคะ น้องตะวันก็มาด้วยนะคะน้องตะวันนะคะดูงายาวมากเลยนะคะน้องตะวันนะคะแต่น้องเพิ่มพูนนะคะไม่รู้ที่อยู่เลยนะคะเดินอ้อมอย่างเดียวเลยนะคะเพราะว่าตื่นนะคะ เพราะว่าเห็นช้างเชือกอื่นๆมาเยอะมากเลยนะคะ สงสัยกลัวนะคะ กวนมา โอ้ยบัวบานบอกว่าไม่กินแล้วอิ่มแล้วกินหญ้าก่อน ขอกินหญ้าก่อนค่ะ อู้โมเมจ๋ามาแล้วนะคะโมเมจ๋ามาแล้ว สาวโมเมมาแล้วนะคะใส่ชุดสวยมากเลยนะคะสาวโมเมนะคะ น้องช้างใส่ชุดสวยมากเลย น้องช้างใส่ชุดสวยมากเลยนะคะน้องช้างแต่ละเชือกนะคะ สวยมากเลย ตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่ บายสีสู่ขวัญนะคะขึ้นบ้านใหม่นะคะ ทองเพชรอยู่ไหนเนาะน้องทองเพชร นี่ค่ะน้องทองเพชรอยู่กับน้องมงคลยังไม่ไปไหนเลยนะคะโรงงานบดอ้อยมาถึงที่เลยนะคะโรงงานบดอ้อยนะคะ มาถึงที่แล้ว เจ๊ไพบูลย์เจ๊ลำพูนโอ้ยไปกินอ้อยกับน้องทองเพชรแล้วนะคะสงสัยชอบน้องทองเพชรนะคะ สงสัยชอบมากเลย โอ้ดูค่ะผ้าผ้าของน้องทองเพชรนะคะ ดูผลงานน้องทองเพชรนะคะ เป็นผ้าคลุมหัวแล้วนะคะ ผ้าคลุมหัวของน้องต้าแล้วนะคะ เพราะว่าร้อนมากเลยนะคะ น้องต้าเอาผ้าของน้องทองเพชรนะคะ คลุมหัวไว้แล้วนะคะ เพราะว่าร้อนมากเลย โอ้ยมองไม่เห็นสสาวนาโนเลยนะคะ สาวนาโน อยู่กับ แม่ของเลิศรักนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรด้วยนะคะ เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย